ว้ายว้ายอย่านะ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันโอนคืนนะ
เจ้านี่มาเข้าฝันครับ
ละเมอไปติดหนี้ด้วย จับตัว
คุณพระ คุณพระคะ คุณพระมาทำไมที่นี่คะ
เบาๆใจเย็นก่อน ก็คุณพระเนี่ยตั้งใจจะมาหาเนิ่นนั่นแหละ
คุณพระจะมาหาเงิน
ใช่ โอ้ตกใจหมดเลย
ดึกดื่นป่านนี้แล้วเนี่ยนะคะ
เฮ้ย
คุณพระมีธุระอะไรหรือเปล่าคะ ดึกป่านนี้แล้ว
มีอะไรอ่ะ
ถ้าหากว่ามีธุระ
เชี่ยอะไรมึงเนี่ย
เฮีย
ว่า
มึงไปไหนมานะงูพันตัวเล่นมึงบ้าเปล่ะ
กูไปเยี่ยวหลังวัดเมื่อกี้เนี่ยแป๊บเดียวอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เนี่ยแดกกูไปครึ่งตัวแล้ว ไม่เป็นไรไหวกูยัง
โอ้ไอ้เวนยังหนีรอดออกมาได้มึงเงียบเงียบเงียบที่เราเขานั่งอยู่
ไหวอยู่กูยังไหวอยู่ มึงมาดูใครเนี่ย
เออมึงเชื่อกูสิ
น่าจะเสียงไอ้ด่างไก่ดำ
ถ้าหาก
หมา
คุณพระมีธุระสำคัญ คุณพระมาคุยกับเนิ่นพรุ่งนี้เช้าก็ได้นะคะ
มันไม่ได้แล้วมันไม่ได้แล้วเนิ่นที่คุณพระมาหาเนิ่นตอนเนี้ยเพราะว่าหัวใจมันเรียกร้องมากเหลือเกินถ้าหากว่าคุณพระไม่บอกกับเนิ่นตอนนี้อกของคุณพระมันจะต้องแตกสลายตายแน่ๆเลย
แต่ว่าคุณพระคะถ้าหากคุณนายมารู้เข้า เนิ่นกับพี่สาวจะต้องแย่แน่ๆเลยค่ะ
ไม่มีทางหรอกจ้ะเพราะว่าคุณนายตอนนี้ หลับปุ๋ยไปแล้ว ไม่มีใครรู้แน่นอนสิ่งที่คุณพระอยากจะบอกกับเนิ่นเนิ่นตั้งใจฟังให้ดีนะจ๊ะแล้วเนิ่นต้องรับปากกับคุณพระเอาไว้เลยถ้าหากว่าเนิ่นรู้เรื่องนี้แล้วเนิ่นจะต้องเหยียบเอาไว้
โอ้โห
แล้วก็เก็บเอาไว้เป็นความลับอย่าบอกใคร
ข้าวมาเยอะดูพี่
เข้าใจไหม
เราจะต้องเจียบเอาไว้
ลักษณะ
เหยียบเอาไว้เป็นความลับ
โอ้โห
เป็นความลับ
โอ้โหโอ้โห
เก็บเอาไว้ให้มิด คือว่าคุณพระเนี่ยนะ เป็นคนที่ชอบลิเกมากเป็นชีวิตจิตใจ แต่ว่าคุณพระเนี่ยไม่สามารถบอกเรื่องนี้ให้กับใครรู้ได้
มันเป็นลิเกแต่เมื่อไหร่วะ
ทำไมล่ะจ๊ะ
เพราะว่าถ้าหากว่าคุณพระบอกคุณนายคุณนายเขาไม่รู้จักอยู่แล้วว่าลิเกคืออะไรเดี๋ยวเขาจะถามว่าเฮ้ยอะไรทำไม เก่าแก่โบราณมันไม่ได้ไง
มันไปดูคณะใครมาวะ
คุณพระก็เลย พอเห็นหน้าเนิ่นครั้งแรกตั้งแต่แรกพบเลย มันถูก ที่ใจมากเลยรู้เลยว่าคนนี้ต้องเกิดมาเพื่อที่จะเป็นนางเอกคู่กับคุณพระ
กูเป็นผู้หญิงกูไม่เชื่อนะไอ้ที่พูดตะกุกตะกักมากเหมือนแต่งเรื่องมาหลอกเด็กอะ
จะต้องเป็นนางเอกของคุณพระได้แน่เพราะคุณพระดู YouTube มาบ่อยมาก
YouTube
คุณพระดู YouTube มาแล้วทีนี้นะ อยากจะให้เนิ่นเป็นนางเอกคู่กับคุณพระได้ไหม
เป็นนางเอกคู่กับคุณพระเหรอคะ
ใช่แล้ว
แต่ว่าเนิ่นร้องรำไม่เป็นหรอกค่ะคุณพระ
ไม่เป็นหรอ
ไม่เป็นจ้ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณพระจะสอนให้เบสิกไม่ยากทำตามคุณพระเดี๋ยวคุณพระจะสอนให้นั่นเดี๋ยว เนิ่นทำตามคุณพระนะจ๊ะเดี๋ยวจะสอนรำเป็นท่าเบสิก
ไอ้พระมาไปดูลิเกที่ไหนมาวะ
แรกๆก่อน
ค่ะ
ตั้งวงค่ะ
ต
ตั้งวงนะคะ
้องวง
โอ้โห
เอาแล้ว
มันไปดูมาจากไหนวะน่ะ
ตรงนี้
ดู
ดีมากอย่างนี้นะ
โอ้แล้วโอบแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โห
ตรงนี้
คุณพระเริ่มจังไรแล้ว
มีมือใช่ใช่วงจะอย่างนี้
เอาแล้ว โอ้โห
เหมือนไข่แบบนั้นนะ
นิ้วสวยเนี่ยนิ้วสวย
นั่นแหละโอ้โหเนี่ยชมนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เอาแล้วลูก
นิ้วสวยมากมันต้องแบบนี้แหละจ้ะทำแบบทำมือ
กูว่าปีหน้าต้องเปลี่ยนเป็นเทพบุตรมาลัยนาคว่ะ
นี่สวัน
นี่นะ ได้แล้วต่อไปทำบทตามคุณพระ
ค่ะ
ฉัน รัก อ้อม
เฮ้ย
ไม่ใช่
เฮ้ย
ไอ้เรื่องนอกเรื่องนอกเรื่อง
เธอ
เอาแล้วเอาแล้ว
เธอ
ไอ้เหี้ยต้องตั้งเพจใหม่แล้วกูดูลักษณะงาน
ฉัน รัก
เฮ้ยไม่ถูกใจไม่ถูกใจ
ไม่ได้แต่ฉันรักนี้รัก
รัก
นี่รักต้องอย่างนี้จ้ะนี่ต้อง
โอ้โหโอ้โห
ถ่อมตัวจะต้องถ่อมตัว
โอ้โห โอ้โห
แล้ว
นี่อย่างนี้
โอ้โหรูปร่างก็ดีไม่น่าเอาปลีให้พระเนาะ
น่าจะจังไรติดพ่อ
เชื้อพ่อแรง
พ่อเขาคือใครอ่ะ
คุณคะ
ฮะ
พ่อเขาคือใครพ่อ
ฮะ
เอานิสัยส่วนตัวมาเล่นเลยป่ะจ๊ะเนี่ย
ไม่ใช่จ้ะนี่สอนพี่เก
อ๋อ
อ๋อลิเก
เธอ
เออ
เธอ
พอได้แล้วอันนี้พอได้แล้ว
ค่ะ
ต่อไปสอนร้องก่อนดีกว่า เขาเรียกว่าราชนิเกิงร้องตามคุณพระนะคะ
ค่ะ
มันรู้จักราชนิเกิมด้วย
โอแม่ มะขาม ฝักดก
ฟังขาเขาสิ
โอ้แม่มะขาม ฝักดก
อุ้ย
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่สิ
ไม่พอใจสิ
ทำไมคะ น่าร้องผิดตรงไหนคะคุณพระ
คุณพระเนี่ย สอนให้ร้องอย่าเพิ่งร้องดีกว่าครูร้องดีเกินไปไม่ได้จ้ะมันต้องร้องอย่าเพิ่งดีเพราะไม่งั้นเดี๋ยวครูจะไม่มีอะไรสอนต่อ
เอ้า ไอ้ครูชิบหาย มึงไปเอามาจากไหนเนี่ย
งั้นร้องใหม่ก็ได้ค่ะ
ร้องดีกว่าครูก็ไม่ได้
โอ้แม่มะขามฝักดก ดกดก
เออ
คุณพระร้องก่อนได้ไหม
โอ้แม่มะขาม ฝักดก
โอ้แม่มะขาม ฝักดก ได้ไหมคะ
เหนือสิ่งอื่นใดนะ
อะไร
คืออีเนิร์นก็เชื่อด้วย
บ้านอยู่นครนายก
บ้านอยู่นครนายก
นี่แกมานั่งดูลิเกอะไรกัน
คุณพระ
น่ารัก
เขาสอนลิเกเขาสอน
เขาลือว่ารส มันหวาน
เขาลือว่ารถ มันหวา
โอ้ยหวานโดนใจ
เฮ้ยแดงสด ปิดไลฟ์สดเลยปิดเลย
ปิดทำไมก็คนกำลังเข้า
ท่อนนี้ ถ้าได้ชิมสักข้อ คงจะหวาน
โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ย
นี่ไง
โอ้โห
ไปนาน
โอ้โห นี่
นะ
อีด้วนอ่างทองติดใจเฉพาะตรงนี้แหละ อีตรงล้อนี่แหละ
กูจำได้
เนินร้องไม่เป็นหรอกค่ะอย่างเงี้ย
เนี่ยขาหลอก
ถ้าได้ชิมสักข้อ คงจะหวานไอ้คอเนี่ยมันต้องเน้น มันใช้ลูกคอเขาเรียกลูกคอไปนาน
ขอ ถ้าได้ชิม สักข้อ คงจะหวาน
โอ้โห โอ้โหอีเนี่ยโอ้โห
ไปนา
โอ้
น
ยพี่ผาย
ได้ไหมจ๊ะ
ทำไม
อีเนี่ยลิ้นดีกว่าคุณพระอีก
เขายังเด็กอยู่ไง
คุณพระติดเที่ยววัว
ใช่เลย
คุณพระ
โดนใจใช่เลย
มาเพื่อสอนลิเกแค่นี้เหรอจ๊ะ
ไม่มีมากไป ไม่มีน้อยไป
โอ้โห
โดนใจ
มันรู้ไหมเพลงนี้เก่ามากเลยนะ
นี่เดี๋ยวคุณพระจะสอนตอนนี้เขามีร้องลำเขาจะร้องเพลงเขาเรียกว่าเพลงพม่านิมิตลิเกทุกคนเนี่ยเขาจะต้องร้องเพลงนี้กัน
เพลงพม่านิมิต อ๋อ
เดี๋ยวร้องกับคุณพระนะจ๊ะ
ลองร้องเกี่ยวกันเหรอจ๊ะ
เกี่ยวกันเลยเราก็อย่าลืมนะไหนลองทำรักนี่รัก มันต้องอย่างนี้
อีแนนเขาหลับหรือตายวะเนี่ย
หลับ
เหรอเฮ้ยไอ้เมิร์ฟไปเถอะวะ
มากไปเลยค่ะ
ไปไหนอะ
กูไม่อยากเห็นภาพมากกว่านี้
ฉันลองดูนะคะ
อีเนอร์เลยดูแลตัวเองดีๆด้วย
ไป
มึงกับกู สองคน เรา
น้องน้องพี่ จงปราณีพี่หน่อย พี่เฝ้าคอยน้องเอ๋ยอย่าร้อน แรมไกล อันถ้อยคำที่นี้สัญญา ให้ไว้ หรือเป็นคำอำลาอะไรจากใจหรือเปล่า น้องหญิง
น้องรักพี่คำนี้ไม่มีนายแดงหรือว่าเป็นคำแบบแฝงพี่แกล้งมาหลอกลวงยิง พี่หลอกลวงน้องใช่ไหม พอได้แล้วพี่ก็ทิ้ง ทำไมล่อลวงมาลิงมานางหลอกลิง ใบบอน
มองมองมองพี่เฝ้ามองยามน้องสบตา ปรารถนา น้องมารวมเรียงเคียงนอน
นอนแล้ว
ตัวพี่จะคอยสอน
วอน
วอนรักฝากจากสองตา
น้องรักพี่ คำนี้เกิดจากใจ
ไกล หรือไกล พี่จะตามไปไขว่คว้า
ฟังถ้อยคำพี่นี้ที่พรำพันนา
โอ้จอมขวัญกัลยากลับมาหาหนุ่ม อยุธยา
พระ เดินเขินจะแย่แล้วค่ะ
คุณพระสุรสงคราม ใช้ความ เจ้าชู้ ให้เนิ่นนั้นต้องตายใจครับ
มองมองมองพี่เฝ้ามองยามน้องสบตา ปรารถนาน้องมารวมเรียงเคียงนอน
นอนและพี่
ตัวพี่จะคอยสอน
วอน
วอนรักฝากจากสองตา
วอน น้อ งรักพี่คำนี้เกิดจากใจ
ไกลหรือไกล พี่จะตามไป ไขว่คว้า
ถ้อยคำพี่นี้ที่พรำพันละนา
โอ้จอมขวัญ กัลยา กลับมาหา หนุ่ม
พระ
อยุธยา
พระคะ
รับรางวัลก่อนจ้ะ กำลังจะอุ้มเข้าห้องแล้ว
จะบอกใครแม่ ท่านครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณเจ้าของรางวัลน้ำใจ
แฟนคลับ
ขอบคุณนะครับ
นะครับ กับพระเอกนีโน่ และน้องอ้อมนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณแฟนคลับพี่โน่ด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ไปเนิ่นเดี๋ยวคุณพระเนี่ยจะพาไปสยุมกุ้ง
ฮะ